เอาละฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยฮะ ห่างหายไปนานช่วงนี้หมด passion ว่าเราพอดีว่าติด ธุระที่บ้านนะ แล้วก็ ไม่อยากขี่ด้วยช่วงนี้ ไม่รู้สิมัน เหมือนหมด passion แต่วันนี้เอามา warm ใหม่ไม่งั้นรถตายแน่ ไม่ได้ขับน่าจะ เดือนจะสองเดือนแล้วมั้ง ไอเอสพันนะ ถ้าจะไม่ผิดเอาไปออกทริปล่าสุด เป็นเดือนแล้วโอ้โห my god เย็ดจระเข้ โอ้ต้องเปียกใช่ไหม มาวอร์มแบบตึงๆกันหน่อยได้วันนี้ เฮ้ยแล้วฝนมันจะตกนี่หว่า ถอดกระจกออกคนละเรื่องเลยอะ ถอดกระจกออกคือผิดแล้วลอยเลยอะ โอ้ เฮ้ย ผิดทางแล้วมึงดิ ไม่ work อะ ไปทางอื่นก็ได้วะ พอดีจะเข้าไปธุระบ้านเพื่อนด้วยฮะ เฮ้ยกูไปทางนี้กูเปียกแน่นอน กูต้องกลับเข้าไปทางในเมืองใช่ไหมเนี่ย รถมาช่ำๆกันทุกคันเลยมั้งนะ โอ้โหทางนี้สว่างจ้าเลยนะ ทางนู้นคือมืดปึ๊บ อะไรฮะ ขี่ทางไปทางอ้อมเมืองก็ได้ อ้อมฝนดีกว่า ถอด <coughs> ถอดกระจกออกแล้ว คือไอ้เรื่องกระจกนั้นมันมีผลจริงนะใครได้ดูคลิปสักเก่าๆผมนะผมจะมีไอ้กระจกปีก ที่เป็นลิโซมาฮะ ไม่ถอดออกแล้วคนละเรื่องเลย ไปข้างหน้าดีกว่า ถอดออกแล้วก่อนหน้านี้คือถ้าใส่อยู่อ่ะพอเราเปิดคันเร่งแล้วมันจะ น่าจะทิ่มเลยนะ ถ้าพอถอดออกบิดแล้วลอยเลย กระจกเขาดีจริงว่ะสองหมื่นบาท แต่ใส่แล้วมันแปลกๆไงฮะ ถอดทิ้งไปละ ใส่แล้วยกไม่ขึ้น ไม่รู้เกี่ยวว่ามันต้องเกี่ยวแหละเอาดิเนี่ยผมเพิ่งมาเพิ่งถอดแล้วก็มาขับเนี่ย มันต้อง มันต้องใช่แหละนะ วายเบื่อจริงๆเลยฮะเข้าเมืองเนี่ย ไปทางไหนดีวะเนี่ย อ้อมไกลเลยทีนี้ หนีฝน โอ้แล้วตอนนี้ร้อนเลยฮะ เมื่อกี้นู่นโอ้โหจะเปียกอยู่แล้ว ขับมาไม่ถึงห้านาทีร้อนชิบหายเลย โอ้ยังแจม วอร์มไม่ได้สักสามสิบสี่สิบโลนะให้ให้แบตมันได้ฟันนะฮะ ว่าวอร์มใกล้ๆมันไม่ได้อะไรนะ จริงๆนะ ถ้ามึงไปทางในเมืองปกตินะแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ชิบหายกูต้องมา อ้อมมาวอร์มรถ อ่าตัวบอก pressure ลมนะแบตมันหมดหรือเปล่าวะ ในในล้อมันจะมีบอก แรงดันลมอยู่นะน่าจะแบตเตอรี่ไอ้ลูกเล็กๆหมดอะ ดูจากตรงละ มันต้องใส่แบตปะวะ ก็ต้องใส่ดิ ตอนเราออกจากบ้านนะเกือบสตาร์ทไม่ติด สตาร์ทเอ๊ะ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 ทีแรกไม่เป็นไร เอ้ยทีแรกไม่ติดทีสองติด นึกว่ากูต้องจอดโดดถอดแบตออกมาชาร์จอีก ไร เข้าเมืองแล้ว ช่วงนี้ไม่มีอารมณ์ขี่เลยฮะ คือมันแบบ แล้วพอดีว่าติด ต้องไปช่วยธุรกิจทางบ้านพันล้านหมื่นล้าน ชิบหาย ก็เลยแบบไม่มีอารมณ์ขับไปไหนเลย ไว้เดี๋ยวมี passion กูจะออกทริป ตึงไม่ได้นะฮะเข้าในเมืองนะ เดี๋ยวเขาจะกระทืบเอา อ่า ไว้เดี๋ยวมี มี passion เมื่อไหร่เดี๋ยวจะลงคลิปรัวๆเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยมี passion อยากได้ เอ็ก เอ ดี วี อยู่นะฮะ หา passion ใหม่นะ ด้วยการซื้อรถใหม่ใช่ไหม หา passion ทีนึงเสียตังค์ทีนึง จริงมีคนขี่ด้วยนะรถก็มีกันนะ แต่ไม่รู้จะไปไหนเบื่อ งั้นวันนี้ไปแล้วฮะเดี๋ยวไปโอ้โห น้องคนนั้นน่ารักมาก แต่น่าจะยังไม่ถึงสิบแปดแต่กูเป็นเหมือนสมรัก แต่วันนี้ไปฮะ ไปเอาของที่เพื่อนของไปธุระก่อนไปแล้วบ๊ายบาย เลี้ยวซอยไหนแล้ววะ